มาครับมาครับมาครับมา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  มาครับตามธรรมเนียมของเรานะครับ ครั้งนี้นะครับ 16 พฤษภาคมนะครับ เราก็จะแบบเฮเฮเฮไปด้วยกันนะครับ เพราะว่าครั้งที่ผ่านมา 2 พฤษภาเป็นยังไงล่ะครับ แม้หมุนปิงปองคนละเลข แต่ว่าการตีความว่าน้องหมายถึงงวดที่ 27 อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ตีความได้ 88 นะครับ ก็ยินดีกับผู้ที่คว้าโชคได้นะครับสำหรับใครที่คว้าโชคมาได้ครั้งนี้ก็ขออวยพรให้กับทุกคนนะครับ มีโชคไปด้วยกันนะครับ โดยครั้งนี้นะครับเราก็จะเหมือนเดิมครับ เสี่ยงทายหมุนปิงปองนะครับ เพื่อให้แนวทางให้ทุกคนไปซื้อลอตเตอรี่นะครับ ในงวดวันที่ 16 พฤษภาคม 2568 นี้นะครับ ก็สนับสนุนให้ทุกคนซื้อลอตเตอรี่เท่านั้นนะครับ ตามแผงลอตเตอรี่หรือว่าตามในแอปเป่าตังนะครับในแอปเป่าตังก็ได้นะครับ ก็จัดมาก่อนแล้ว <laughs> แต่ไม่รู้จะตรงกับแนวทางวันนี้หรือเปล่านะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ดีนะครับ ก็ให้ทุกคนซื้อลอตเตอรี่นะครับ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับแล้วครั้งนี้ 16 พฤษภานะ เราชอบเลขอะไร ชอบเลขอะไรก็ ดูซิว่าจะตรงกับแนวทางครั้งนี้หรือเปล่านะครับ ก็เหมือนที่บอกนะครับ ให้ทุกคนโชคดีนะครับเดี๋ยวเราจะมาหมุนปิงปองกัน พร้อมยัง ถ้าพร้อมแล้วมาเลยครับ เอาละครับมาครับมาครับ ครั้งนี้เราก็จะ หมุนปิงปองนะครับ เพื่อให้แนวทาง 16 พฤษภาคมไปด้วยกันนะครับ
สวัสดีค่ะเป็นไงล่ะนี่จริงๆน้องแม่นหรือทอฝันแม่น นี่เขียน 88งวดก่อนนั้นเขียน8558
ก็จริงๆก็ คือทอฝันเก่งครับ เก่งที่สุดเลยนะ
แต่ 8558 แล้ว88 2 งวดซ้อนแล้วนะ
ทอฝันเก่งที่สุดเลยตรงไม่ให้กับทอฝันด้วยกันนะครับผม
เห็นไหมปิงปองไม่ได้ตรงเป๊ะแต่ว่าอยู่ที่ใบกระดาษสุดท้ายเพราะฉะนั้นอย่าดูแค่เลขปิงปอง
ใช่
ถ้าเลขปิงปองเข้าตรงๆก็ดีใจด้วยแต่นานๆมาทีนะบอกเลย
ครับ ครับ
นะแต่ว่าจะต้องเป็นเลขที่เราตีความออกมาเพราะน้องเพชรกล้าเหมือนเขาไม่ได้ให้โชคตรงๆมาหลายปีแล้วค่ะนะพอเราหมุนมา120 130กว่างวดแล้ว
จะ200 งวดละ
นะ 5 ปีแล้วนะน้องให้ตรงๆแม่นๆแค่ปี2 ปีแรกเท่านั้นถ้าเกิดใครตามเพจก็จะรู้นะคะแต่งวดหลังๆเนี่ยนะเราจะต้องเป็นเหมือนกับว่าน้องไม่ได้ให้เลขตรงๆแล้วแต่การให้ของน้องเหมือนลายแทง
ครับ
ลายแทงขุมสมบัติเราต้องถอดรหัส
ครับ
นะเราจะต้องตีความเราต้องพลิกแพลงเราต้องไปดูเลขงวดนู้นงวดนี้แล้วค่อยออกมาว่าเลขน่าจะเป็นคือเลขอะไรซึ่งทอฝันอธิษฐานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะก่อนหมุนในทุกงวดเลยว่าขอให้ทอฝันเขียนเข้าทุกงวดขอให้น้องเพชรกล้าให้โชคนะคะปิงปองตรงๆทุกงวดเลยแต่ถ้าเกิดไม่ได้ให้ปิงปองตรงๆขอให้ทอฝันเขียนเข้าทุกงวด
ครับ ครับ
นะคะแล้วให้พี่เดหมุน
ครับ
นะคะอ่ะเราเริ่มกันเลยดีกว่าเพื่อไม่ให้คลิปยาวไปนะเพชรกล้า
ครับผม ใช่แล้ว มาครับมาครับ เดี๋ยวเรา
รับดอกไม้
ไหว้ นะขอพรกับน้องเพชรกล้านะครับ
ใช่แล้ว
เพื่อให้โชคลาภพวกเราอย่างแม่นยำนะครับ มาเลยลูกนะ6 พฤษภาคม 2568 นี้ ขอ2ตัว ตรงๆแม่นๆเลยนะเพชรกล้านะ ช่วยเหลือผู้คนนะลูกนะ คนที่เขาเดือดร้อนคนที่เขาขัดสน คนที่เขาอยากจะมีเงินไปใช้หนี้ใช้สินให้เขาได้สมหวัง ในครั้งนี้นะลูกนะ ให้คนมีโชคลาภให้คน ร่ำรวยร่ำรวยนะเพชรกล้านะ
16 พฤษภาคมค่ะ หวยไทยนะลูกนะหวยไทยนะเพชรจ้าให้ตรงๆแม่นๆเลย จ้านะให้โดนใจที่เดินหยุดหมุนเลยลูกหนูจะให้โชคทุกคนสองตัวตรงๆไม่ต้องกลับเลยนะลูกนะหมุนลูกแรกออกมาก่อนนะลูก ที่เราฝันเห็นเข้าด้วยให้คนฟังน้องตรงแม่นยำเป๊ะๆเลยอย่ายากนะงวดนี้นะให้พี่ทอฝันกลับมารวยพี่เด็กกลับมารวยทุกคนรวยปลดหนี้ปลดสินนะลูกนะเพชรจ้า มาหนูโดนจิตโดนใจให้ ทุกคนปังๆเลยนะงวดนี้นะ
มาแล้วครับเลขแรกมาแล้วครับ เลขแรกมาแล้วนะครับก็อยากจะบอกว่า หลังๆเนี่ยเวลาผมเหวี่ยงไปเนี่ย มันไม่ใช่แรงผมแล้วอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับแต่ว่าผมเชื่อเช่นนั้นนะครับก็
ใช่ไหม
เลยเล่าสู่ให้ฟังนะครับว่า พอแบบเหวี่ยงแรงไปอ่ะหลังๆก็จะเหมือนกันไม่ใช่แรงผมแล้ว <laughs> ก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าลูกแรกน้องเพชรกล้าจะให้เป็นเลขอะไรนะครับผมก็ยังไม่เห็นเหมือนกันนะครับก็ลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับลูกแรกก็คือเลข นี่
6 กับ 9มาแน่เลย6 หรือ 9 นะคะ
6 หรือ9 นะครับ 6หรือ9ผมไม่รู้ว่าอันนี้คืออะไรเลขอะไรแต่ทอฝันรู้
โอ้โทรฝัน 2-3 วันที่แล้วแล้วล่ะลืมบอกให้พี่เกณไม่ได้ฝันเห็นเลขฝันเห็นกระปูผู้ชายอีกแล้ว ฝันเห็นกระปูผู้ชายงวดที่แล้วก็ฝันเห็นกระปูผู้ชายมันออกมา060 6006เลข6เลข9มาไง
06
มันมา0660นะก็เห็นกระปูผู้ชายนี่ก็เห็นกระปูผู้ชายเลข6และเลข9มาอีกแล้วเดี๋ยวดูก่อนว่าตัวนี้มันเป็น6หรือ9อันนี้เป็น6ค่ะ
ครับ เป็นเลข6นะ
เพราะว่าเราทำมาก็แบบพี่เนยน่าจะรู้เนาะถ้าเลข9มันจะมีจุดๆนี้อยู่
โอเค รู้ รู้นี่เป็นเลข 6นะครับ
ค่ะ
นี่เป็นเลข6นะครับลูกแรกเป็นเลข6นะครับก็ทอฝันก็ฝันด้วยนะครับส่วนใหญ่นะครับฝันสัปปะดีสัปปะดมเนี่ยมันจะแม่นนะเอาจริงๆ
ไม่มันจะเหมือนมันลักษณะเหมือนไงอันนี้ก็เหมือนกับเป็นลูกบอลไงอันนี้ก็เป็นไส้กรอกขึ้นมาไงเลข6เลข9นะถ้าฝันเห็นของผู้ชายเนี่ยเลข 6เลข9จะมาอย่างวันที่แล้วก็ฝันก็มาจริง6006แต่ไม่ได้เขียนลงไปในนั้น
ครับ ครับ น่าจะบอกนะที่จะได้แบบว่าจัดด้วย
ฝันก็บอกมันจะไม่บอกไปแล้ว
อ๋อเหรอ จำไม่ได้เอาโอเคนะครับนี่คือลูกที่1นะครับ
ค่ะ
ได้เลข6นะครับทีนี้มาดูลูกที่2นะว่าจะเป็นเลขอะไรแต่ก่อนอื่นนะครับอย่านะครับอย่าเห็นลูกที่2แล้วอย่าเพิ่งออกนะเพราะเดี๋ยวจะทอฝันจะสรุปให้ว่าน้องหมายความว่าอะไรถ้ามาตรงๆเนี่ยก็ดีแต่ถ้าต้องตีความใช่แต่ถ้าต้องตีความเนี่ยก็ต้องแบบใช้เวลานิดนึงนะครับในการ
ดีแล้วไม่ต้องดูเลขงวดอะไรโอ้
คิดให้ตกผลึกนะครับตกผลึกความคิดว่าน้องสื่ออะไรนะเพราะฉะนั้นดูให้จบคลิปนะครับเอาละ
ใช่แล้ว งวดนี้ขอให้แม่นเลยนะตรงๆเลยนะจะได้เขียนเลขน้อยๆนะลูกนะเขียนมาเลยแค่ตัว2ตัวนะคนจะได้ถูกกันเยอะๆนะเพชรกล้า
ได้แล้วเพชรกล้า
แสดงปาฏิหาริย์ให้ทุกคน ศรัทธาหนูและรักหนูหนูมีอยู่จริงๆนะลูกนะหนูเป็นเทวดาที่ช่วยเหลือคนพี่จะได้ไปซื้อทองใส่ให้หนูเต็มตัวไปเลย น้องเพชรจะได้มีของเล่นขนม ได้พาไปกินของอร่อยๆได้ทำบุญให้เยอะๆนะเพชรจ้านะ วันที่16พฤษภาออกเลขอะไร
นะลูกนะเพชรจ้านะ
รวยรวยรวยนะลูกนะ
ช่วยเหลือทุกคนนะลูกนะเพชรจ้านะให้คนมีเงินใช้นะลูกนะให้คนมีโชคลาภนะครับเพชรจ้า
งานดนใจให้หมุนออกมาตรงๆไปเลย
มาแล้วครับลูกที่สองออกมาแล้วนะ ลูกที่สองออกมาแล้ว ลูกที่สองออกมาแล้วแล้วเราเอาลูกแรกไว้ข้างบนเนาะเอาลูกแรกไว้ข้างบนนะ ลูกแรกไว้ข้างบนนะ
เป็น 6 นะเป็น 6นะเป็นเลขที่ชอบฝันชอบด้วยอันนี้ฝันเห็นแล้ว
ฮะ เอาละผมยังไม่เห็นนะเดี๋ยวเราลุ้นไปพร้อมกันถ้าทุกคนอยากเห็นแล้วขอหัวใจหน่อยครับใครเข้ามาแล้วนะครับกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับนี่เป็นเพจจริงนะครับเพจจริงจากเพจเพชรจ้าเด็กชัยนำโชคนะครับเราให้แนวทางเพื่อซื้อลอตเตอรี่เท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับเราให้แนวทางนะครับเพื่อซื้อลอตเตอรี่เท่านั้นนะครับเพื่อซื้อลอตเตอรี่เท่านั้นนะครับนะโอเคนะครับลูกที่สอง
ทุกคน คิดว่าเป็น6หรือ9คู่กับอะไรดีคะพิมพ์มาเลย
พิมพ์มา
6 อะไรดี60ออกไปแล้วออกซ้ำไหม6 1 6 2 6 3 6 4 6 5 6 6 6 7 6 8 6 9หรือ66หรือ69นะคะ
เอาละ
6อะไร
หกอะไรครับหกอะไรจะเปิดแล้วนะ
6กระดี
หกอะไรจะเปิดแล้วนะ
ไม่ใช่ 6กระดีนะไม่ใช่ 6กระดีนะ
หกอะไรหกคู่กับ
6 อะไร
อย่าเพิ่งออกนะดูสรุปด้วยนะ <laughs> อย่าเพิ่งออกนะหกอะไรเอ่ยลุ้นไปพร้อมกัน
6อะไร นั่นแหละชอบมันออก60ก็ต้องออก64ได้
64นะ64จะเป็นตรงๆแบบนี้ไหมหรือว่าจะต้องไปดูเลขงวดหรือต้องไปแผงไปอะไรนะครับดูให้จบคลิปนะครับเดี๋ยวเรามาสรุปให้ฟังกันนะครับ
อาจจะเป็น94ก็ได้นะ
ว่าคือเลขอะไรนะ นะ6 กับ9เลขเดียวกันนะ
64 94 64 46 94 49เดี๋ยวดูสรุปจนจบคลิปจะดูในกระดาษขาวนะคะทุกคนอย่าเพิ่งออกนะกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
เอาละครับ64นะ64 64 46 94 49จะตีความได้อะไรนะครับจะตีความได้อะไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับแต่ก่อนอื่นนะเหมือนที่บอกนะครับก็คือให้ซื้อลอตเตอรี่เท่านั้นนะครับให้ซื้อลอตเตอรี่เท่านั้นให้แนวทางเพื่อซื้อลอตเตอรี่นะครับซื้อตามแผงทั่วไปหรือในแอปเป๋าตังก็ได้นะครับ เดี๋ยวเรามา ดูกันนะมาเปิดให้ดูกันนะ16 พฤษภาคมนะ2568นะ ครั้งนี้นะครับ ตีความได้ดังนี้นะ มาครับ เลขแรกนะครับ64นะ6494ก็คือเลขลูกปิงปองนั่นเองนะ6494 6191นะ แล้วก็87นะ87นี่เป็นเลขเด่นเลยนะถ้าไปซื้อลอตเตอรี่ก็ซื้อไปไว้สักประมาณสัก5ใบ10ใบเลยนะถ้าซื้อลอตเตอรี่ก็ซื้อสัก5ใบ10ใบเลยต่อไปเลขรองนะครับก็คือ45 45นั่นคือเป็นเลขความฝันของทอฝันนะฝันว่าออกหวยออก45นะ
แต่ว่าไม่ใช่ฝันงวดนี้นะคะ
แล้วก็
มันอาจจะข้ามงวดมา
ครับ
ฝันงวดก่อนเรายังไม่ออกนะ44554ฝันว่าตัวเองพูดเลขนี้กับใครสักคนหนึ่งว่าเอ๊ะ4554อะไรประมาณเนี้ยแต่มันยังไม่ออกงวดที่แล้ว นะคะมันก็อาจจะกระโดดข้ามงวดมาก็เลยเขียนเป็นตัวรองไปส่วน07กับ05นะคะมันเป็นงวด
ครับ
มันเป็นผลหวยของบนล่างของงวดที่64 นะคะมันเป็นงวดที่64บนออกอะไรนะ05ข้างล่างออก07นะคะ
ครับ ครับ
บนออก0ล่าง อะไรนะบนออก05ข้างล่างออก07 ก็เลยนำมาเขียนตรงนี้นะคะอันนี้คืองวดที่64
ครับ ตีความให้ทั้งหมดทั้งมวลนะครับมีความหมายนะครับมันมีความหมายอยู่แล้ว มันมีความหมายอยู่แล้วนะครับว่า เหตุใดถึงเป็นเลขแบบนี้นะครับก็ตีความให้ตามนี้นะครับก็ให้ซื้อลอตเตอรี่เท่านั้นนะครับ
ใช่ ให้เน้น 3ตัวข้างบนน่ะจับถึงหน้าน้องด้วยนะคะพี่เดย์ถือป้ายขึ้นมา
ครับ ครับ
นะคะ อ่ะ ขอให้ทุกคนถูกหวยนะคะ capture หน้าจอไปเลยนะคะ ชอบเลขอะไรนะอย่าลืมกระดกหัวเลข6เป็นเลข9เลข9เป็นเลข6ด้วยนะคะ6494นะคะเรามาเขียนเป็นเลขแรกอยู่แล้วนะคะ capture หน้าจอไปได้เลยนะคะเลขเด็ดเลยหรองวดที่แล้วเขียน5วงกลมนะแต่งวดนี้ขอเขียน6วงกลมนะคะขอเขียน6วงกลมนะคะ
ครับ
นะแคปไปเลยค่ะให้เวลาแคป10วิ10 9 8 7 6 5 4 3 2 1ขอให้โชคดีร่ำรวยนะคะ ต้องถามพี่เดย์ก่อนพี่เดย์ชอบเลขไหนคะ
ฮะ
มันเยอะไปใน6วงกลมพี่เดย์ชอบเลขไหนเอาขึ้นมาถือ อยู่ตรงนู้นเอาขึ้นมาถือ
อ่ะ ชอบนะถ้าชอบจริงๆนะถ้าชอบจริงๆเลยก็คือ
ไม่ได้ยินตรงนี้แสงไฟมัน
ถ้าชอบจริงๆเลยก็คือ87นะชอบจริงๆเลยก็คือ87นะ87เป็นเลขที่ชอบนะ
นี่นะ
ค่ะใช่ครับใช่ใช่05กับเลขที่ชอบนะ05กับเลขที่ชอบนะ6494ชอบ94นะครับ94กับเลขที่ชอบนะครับก็นี่คือ
ศูนย์จะมาใหม่ไหม
ส่วนตัวนะครับถ้างวดที่ผ่านมาเป็น06ผมว่า
อ๋ออาจจะออก05หรือ07
ศูนย์อาจจะตามมาอีกนะแต่ไม่รู้ศูนย์อะไรแต่ส่วนตัวก็ชอบ05นะส่วนตัวชอบ05นะแล้วเราล่ะครับชอบเลขอะไรถ้าชอบเลขอะไรก็จัดลอตเตอรี่ไปเลยนะครับซื้อในแอปเป๋าตังก็ได้นะครับ
ถ้าเป็นทอฝันนะจริงๆอะทอฝันชอบเลขปิงปองอย่างเดียวงวดเนี้ย
ครับ
ทอฝันจะซื้อแค่6494พอจบ
ครับ
นะ6494 4649กลับไปกลับมา 46 49 94 49อะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
นะ46 64 49 94กลับไปกลับมาชอบแค่ตัวเดียวเองตรงๆนะแล้วก็ถ้าเกิดจะให้ซื้ออีกตัวหนึ่งก็คงจะเป็นแถวบนนะคะ619
ครับ
187ชอบแถวบนก็เลยเขียนแถวบนไง
ครับ
นะแล้วก็เดาไว้ให้ด้วยนะก็หวังว่ามันจะออกในนี้ทั้งบนทั้งล่างเลย
ครับ
นะคะโอเคนะคะ
ครับผมโชคดีนะโชคดีนะครับ
โชคดีขอให้รวยค่ะกดไลค์กดแชร์ไปด้วยนะคะ